สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา 5G ชี้ทางรวยแชมป์ศึกเจ้าหมอดูประเทศไทยรองแชมป์ศึกเจ้าหมอดูระดับเอเชียเป็นรองประธานกรรมการบริหารสถาบันโหราศาสตร์สภาโหราคณาจารย์ อาจารย์เป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียร์ตอนนี้นะครับอาจารย์อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะครับได้มีการจัดงานนะครับโดยมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียร์ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา 10:30 น.จนถึง 19 นาฬิกานะครับที่ เซ็นทรัลพระราม 9 ชั้นอกนะครับท่านไหนนะครับมาร่วมทำบุญกับมูลนิธิสามารถที่จะตรวจเช็คดวงชะตากับนักพยากรณ์ชื่อดังกว่า 50 ท่านเลยทีเดียวนะครับอย่าพลาดงานนี้นะครับ แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ ขอให้รวยมหัศจรรย์รวยทันใช้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้รวยคืนนี้